ไอ้จ้ามึงถ่ายดิ
เบ้สตาร์ทฟังเสียงดิ นะครับรถแรงนะครับ จะออกตัวแล้วนะ
บอกทำไม
ออกตัวดิเฮ้ยมึงอัดวิดีโอออกตัวดิ
โอ้ยเชี่ยดิ ไปรถมึงออกตัวดิ
เอาเราฟังเหมือน
อามรถมึงอ่ะ
ลำเต็มกลัว
รถมึงออกตัวดิ
โอ้เดี๋ยวไม่กี่ดังคาบ้านก็อีกแก
โจก็ได้โจก็ได้
เลยเบนปีป่ะ
วิดีโอครับพี่เฮ้ยลุมสกรรมไม่โจเว้ย
หมายยางใหญ่กว่าปีด้วยมึงลองใส่ป่ะ
มันเบ็ด ดูด้วยมันหนักกี่รัวเลย เอาเลย
เลยอามา ครับขณะนี้จะออกตัวแล้ว
โอเคนี่นะ ไปไกลๆอ่ะ
ต่อไอ้สองแล้ว
จะมากลมรู้อะไร
ออกไปนี่น่ะ
แล้วก็เอาหน่อยนึง
เบรกน้ำปีหลักหล่อเลย
ไม่แรงเลยไม่ซาใจว่ะไอ้เหี้ย
นี่นะครับตบเลย
แจ้งตำรวจจับนะมึงไม่ออกก่อน ไม่ใช่ว่ากันทางไงกูอ่ะ
ขอบมาดีเลย
รถกูเนี่ยจีนี้พ้นไหมนี่
เอาเลยกูแทบจะตีเพื่อน
กูกำคาใส่เกียร์
กูไอ้เต้นวิ่งลอกกันนี่เลยกู
มามันก็หลายเบิร์ดนี่เลยแต่งสำคัญไม่แต่งเลย
เล็กอะไรมึงมาตบน้องกู
ไอ้ยอนนี่
ไอ้ทางที่ไหนนี่ไอ้ทางบอกพี่ ไอ้ทางไปทางบอกพี่
สบาย
สบายสบาย
คิดนี่สบายสบาย คิดกันสบายดอก
คิงนี่สบายเลยหนีตำรวจนี่ ไม่รอด
ปล่อยอยู่แล้ว
กูน่ะกูนี้
กูไม่
ชุดมาแต่สตาร์ทแล้วนั่น
กูไม่หนีหรอก
ต่ำยี่บ่าย
กูไม่หนีหรอกกูปล่อยมันจับเลยหนีก็ไม่พ้นไอ้เหี้ย คิกสักกรรมเนี่ยเอ้ยทำเครื่องมาเนี่ย
หน่วยการตั้งเครื่องใหม่ว่ะมีกระแทกลอยว่ะ
ใคร
ไอ้อุ้มมาหลุดมือ
ตีนมาแหละ ไอ้โปรดนะมันมาเสียฟอร์มเน็ตปิดด้วยนะ
ใครเขาลองเงี้ยนี่
เออไอเอง กูนั่งเรียนอยู่แป๊บหนึ่งกำลังเล่นได้ อีกแป๊บหนึ่งปิดพอกูเสียงดังกันมันปิดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปตัดผม เฮ้ยใครไปตัดผมมาของหรือวะ
ไปดอกห้องจังไรเออเต้า
กอกดังไรตัดเบี่ยว ข้อมือเดียว
ไป
เน้นขี่กันไหนวะ
บอกเขามากูมา
อะไรไปจริง เดี๋ยวยางรวยไปยางหมดแล้ว
ไปไหนอะโจ
ไอ้โซ่ยังรอไอ้หุ้งนี่ก็นั่ง
พอเฮ้ยอ้วนเอ้ย
เยี่ยม
เน็ตปิดไอ้ควายเน็ตปิด
เดี๋ยวบอก ฟอร์มเยอะเลยเสียอย่างเยอะเลยฟอร์มมัน ไปหาคัดถังอ่อนโอ้โห
นี่ครับมีโอแรงมีโอแรงฮะ
เป็นไหมเน็ตเป็นไหม
มันเพิ่งปิดเด้อกูเล่นได้แป๊บหนึ่งมันก็ปิดเลย